เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ยทำอะไรกัน
น้องต้องวนไหมจ๊ะ
อะไรอะพี่
มีอะไรพี่ทำอะไรเนี่ย
อะไรอะพี่ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยน้อง
ไม่เอาครับมันไม่ดีนะครับพี่
มันไม่ดีนะครับพี่
เอาน้องเอาน้อง
น้องน้อง
เอาน้อง
เฮ้ย
ของฟรี
เราลองสมนไหมล่ะ ลองปะ
เอาเลยน้องน้องเอาเลย
น้องน้อง ฟิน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 
สุดยอดน้องสุดยอด
เอาน้อง
ทำไงนะพี่
ดูดด้านนี้น้องดูดด้านนี้
เอาน้อง
จุดจุดน้องไปจุดจุดเอาน้องดูดดูด
โอเคปะ ไปดูดีกว่าปะ
น้อง
มันมีกลิ่นจริงไหมครับพี่
เป็นไงฟินไหมน้องฟินปะน้อง
เจ้าไหมน้อง
ฟินไหมน้องไอ้สัส
ของแท้ไหมน้อง
ดีมากเลยครับพี่โอเคพี่พอก่อนนะไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
ไปไปเถอะไปไปเถอะไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรน้องเจอกันเจอกันน้องอย่าบอกใครน้องเรื่องนี้อย่าบอกใครนะอย่าบอกใครน้อง
ขอเงินนะครับ
แม่มีเท่านี้เองลูก
จะเอาเงินไปทำอะไรพี่ซื้อขนมครับซื้อขนมครับครับ
ตอนนี้ก็ได้ลูกจะเอาเงินทำอะไรกันนะ
ครับแม่ อ๋อวันนี้กินได้แล้วไปซื้อบุหรี่ไหมวันนั้นแล้วติดใจใช่ พี่ครับพี่ครับ
ว่า
ซื้อบุหรี่ต่อได้ไหมครับ
ได้
ได้น้อง
ติดใจอะครับ
เอากี่ตัวน้อง
ตัว 20น้อง
ที่มีเท่าไหร่ครับ
มีอยู่สองตัวตัว10 บาทน้อง
เดี๋ยวน้อง
เอาน้องเอาไปสองตัวเลยน้อง
ดูดไฟจุดไฟให้หน่อยครับดูในห้องน้ำใช่ไหมครับ
ได้น้องได้ น้องดูเลยน้องน้องดูเลย เอาไปดูน้องเรา
น้องน้อง เดี๋ยวน้อง
เดี๋ยวน้องกินป่ะ
ฟินน้องเจ๊เห็นดาวเลย
ทานเลยดิ
เฮ้ยเราไปดูดีกันนะ
เอาดิแล้วเงินจากไหนอ่ะ
จากพ่อจากแม่ไง
เอาไหมเอาดิไปดิ เอาครับแม่ครับขอเงินหน่อยครับ
พ่อกับแม่รู้นะว่าลูกเอาเงินที่พ่อแม่ให้ไปซื้อบุหรี่
อ๋อผมขอโทษครับแม่
รู้ไหมแม่เสียใจมากที่รู้เรื่อง ว่าลูกเอาเงินที่ไปซื้อขนมไปซื้อบุหรี่
ขอโทษครับแม่ขอโทษครับแม่ แม่ให้เงินเราแล้ว เราเอาเงินซื้อบุหรี่แล้วเราตกตัวกันใจเป็นคนเดียวนะ เออพักเลยดิ
เฮ้ยน้องว่าไงดูดีกว่าน้อง
ไม่เอาแล้วครับพี่
อ่าพี่ทำไมอะน้อง
ผมไม่เอาแล้วครับพี่
น้องน้อง
ผมไม่เอาแล้วพี่ ไม่เอาแล้วพี่
น้อง
อย่าเลยพี่
น้อง
เติมเดียว
เร็ว
ของขาดไอ้สัตว์
น้อง
เฮ้ยไอ้สัตว์
อย่าของมันขาดเว้ย
น้องน้องน้อง พี่จะขอโทษพ่อแม่กันดีกว่าไหมเอาเรื่องที่เราสูบบุหรี่อะนะ
ไปดิ
ไปดิ
ลูกติดบุหรี่ใช่ไหม ใช่ครับ ลูกสำนึกผิดหรือยัง สำนึกนะครับ ไม่ละลูกคนเรามีผิดมีถูกเรื่องธรรมดา กราบขอโทษนะครับแม่
ข้อคิดในการเอาชนะใจตน1ไม่ยึดติดในรสอาหาร2หาความรื่นรมย์จากความสงบ3สู่ความเรียบง่ายของชีวิต4อย่าร้องขอแต่จงเติมเต็มทุกสิ่งด้วยตนเอง
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it.